สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 6 กันต่อ เป็นประโยคสนใจประโยคที่ 19 ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 100 เรื่องปัญหาของพระเถระชื่อว่าอานนท์เริ่มตั้งแต่เถโรกิระที่ว่าฐานเนนิสินโนจินเตสิเป็นต้นไป เป็นการแปลโดยพยัญชนะแบบยกศัพท์กิระได้ยินว่าเถโรว่าพระเถระนิสินโนนั่งแล้วที่ว่าฐาเนในที่เป็นที่พักในเวลากลางวันจินเตสิคิดแล้วว่าการนังขึ้นมานะครับการนังอันว่าเหตุสัพพังทั้งปวงอีติคือมาตาปิตโร อันว่าพระมารดาและพระบิดาทั้งหลายอายุปริเฉโท อันว่าการกำหนดซึ่งพระชนมายุโพธิอันว่าต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้สาวกะสันนิปาโตอันว่าการประชุมแห่งพระสาวกอัคคสาวกาอันว่าพระอัครสาวกทั้งหลายอุปถาโก อันว่าอุปถากอิติตัวนี้นะครับให้แปลว่าคือนะครับพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายสัตตนังเจตสัทธาราอันพระศาสดากะทิตังตรัสบอกแล้วปณะแต่ว่าอุโปสโถอันว่าอุโบสถสัทธาราอันพระศาสดาอะกะทิโตไม่ตรัสบอกแล้วอุโปสโถ อันว่าอุโบสถเตสังปิพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายแม้เหล่านั้นอะยังเอวะนี้นั่นเทียวกิงนุโขหรือหนอแลอุทาหุหรือว่าขึ้นมานะครับอุโปสโถอันว่าอุโบสถพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเตสังปิแม้เหล่านั้นอันโยอื่นอิติดังนี้โสเถโรขึ้นมานะครับอันว่าพระเถระนั้นอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาปุจิทูลถามแล้วตังอัตถังซึ่งเหนือความนั้นตัดบทเป็นตังกับอัตถังนะครับปณะก็กาละเพโท อันว่าความแตกต่างแห่งการเตสังพุทธานังวะของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเที่ยวอโหสิได้มีแล้วคาถาเพโทอันว่าความแตกต่างแห่งพระคาถาเตสังพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นอโหสิได้มีแล้วณหาไม่ได้เอาประโยคหน้ามาใส่นะครับหิด้วยว่าสัมมาสัมพุทโธอันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิปัสสีพระนามว่าวิปัสสีอากาสิได้ทรงกระทำแล้วอุโปสถังซึ่งอุโบสถสังวัจเร ในปีสัตตเมสัตตเมที่เจ็ดที่เจ็ดหิเพราะว่าทินโนวาโท เอวะอัสสะวิปัสสิสัมมาสัมพุทธัสสะแต่หักวิพัฒน์นะครับอันว่าพระโอวาทอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีนั้นประทานแล้วเอกทิวสังในวันหนึ่งเอวะนั่นเทียวอะลังเป็นโอวาทเพียงพอสังวัชรานังสัตตนังแก่ปีทั้งหลายเจ็ดอโหสิได้เป็นแล้วสิขีจะอันว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิขีด้วยเวสสภูจะอันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภูด้วยกริงสุทรงกระทำแล้วอุโปสถังซึ่งอุโบสถสังวัชเรในปีฉัตเถฉัตเถที่หกที่หกหิเพราะว่านะครับคือเอาประโยคหน้าตรงนี้มาใส่นะครับหิเพราะว่าทินโนวาเทเตสังทวินนังพุทธานังอันพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นประทานแล้วเอกทิวสังในวันหนึ่งเอวะนั่นเทียวอะลังเป็นโอวาทเพียงพอสังวัชรานังแก่ปีทั้งหลายฉันนางหกอโหสิได้เป็นแล้วก็คือขึ้นฉันนางเข้ามาตรงนี้นะครับฉันนางแล้วก็สังวัชรานังอะลังเข้ามาแล้วก็เอาอโหสิมาใส่ด้วยนะครับหลังกระดิ่งสุตัวนี้นะครับกากุสันโธจะอ่านว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่ากากุสันทะด้วยโกนาคมโนจะอ่านว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะด้วยอะกังสุขึ้นมานะครับได้ทรงกระทำแล้วอุโปสถังซึ่งอุโบสถสังวัชเรในปีสังวัชเรในปีหิเพราะว่าข้างบนนะครับทินโนวาโทเอวะเตสังทวินนังพุทธานังอ่านว่าพระโอวาทอันพระพุทธเจ้าทั้งหลายสองเหล่านั้นประทานแล้วเอกทิวสังในวันหนึ่งอะลังเป็นโอวาทเพียงพอเอเกกะสังวัชรสะแก่ปีปีหนึ่งหนึ่งขึ้นมานะครับอโหสิได้เป็นแล้วกัสสปะทศพโลอ่านว่าพระทศพลพระนามว่ากัสสปะอากาสิได้ทรงกระทำแล้วอุโปสถังซึ่งอุโบสถมาเสในเดือนฉัตเถที่หกฉัตเถที่หกหิเพราะว่าทินโน วาโท อัสสะกัสสปะทะสะพลสะอ่านว่าพระโอวาทอันพระทศพลพระนามว่ากัสสปะนั้นประทานแล้วเอกทิวสังในวันหนึ่งอะลังเป็นของเพียงพอมาสานังแก่เดือนทั้งหลายฉันนางหกอโหสิได้เป็นแล้วยัสมาเหตุใดยัสมาตัวนี้ท่านเรียกว่าเป็นกิริยาปรามาสนะครับเรียกว่าเป็นวิเศษณะของทุกๆตัวในประโยคยะแปลโดยไม่ต้องดึงศัพท์อะไรมารับนะครับตัสมาเพราะเหตุนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา อาโรเจตวาตรัสบอกแล้วอิมังกาละเพทังซึ่งความแตกต่างแห่งการนี้เตสังพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นวัตวาตรัสแล้วอิติว่าปณะส่วนว่าโอวาทคาถาอันว่าพระคาถาเป็นเครื่องตัดสอนทั้งหลายเนสังพุทธานังขึ้นมานะครับของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นอิมาเอวะเหล่านี้นั่นเทียวอิติดังนี้อาวิกโรนโตเมื่อทรงกระทำให้แจ้งยิ่งอุโปสถังซึ่งอุโบสถเอกังเอวะอย่างหนึ่งนั่นเทียวสัพเพสังพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้อิติว่าอะการนังอันว่าอันไม่กระทำสัพพปาปัสสะซึ่งบาปทั้งปวงหากวิพัฒน์ด้วยอำนาจยุปัจจัยคือกะระนังตรงนี้นะครับกุศลสูปสัมปทาอันว่าอันยังกุศลให้เข้าไปถึงพร้อมสจิตตะปริโยทปนังอันว่าอันยังจิตอันเป็นของตนให้หมดจดรอบเอตังติวิทะกามังขึ้นมานะครับอันว่ากรรมมีอย่างสามนั่นศาสนังเป็นคำเป็นเครื่องสอนพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายโหติย่อมเป็นนะครับตรงนี้ตัดบทเป็นพุทธานังบวกกับศาสนังนะครับท่านเรียกว่าลบนิคหิตตัวนี้นะครับขันติอันว่าความอดทนตีติขาคืออันว่าความอดกลั้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่าประธานกับปฐมาวิภัตติด้วยกันต้องใส่คำว่าคือเข้าไปนะครับถ้าเป็นวจนะเดียวกันท่านเรียกว่าวิเศษลาภีต่างวจนะกันท่านเรียกว่าตัวสรูปะนะครับตะโปเป็นตบะปรมังอย่างยิ่งโหติย่อมเป็นขึ้นมานะครับพุทธาอันว่าท่านผู้รู้ทั้งหลายวทันติย่อมกล่าวนิพพานังซึ่งพระนิพพานปรมังว่าเป็นอย่างยิ่งปรมังตัวนี้เป็นสัมภาวนะนะครับหิก็ปุคโลอันว่าบุคคลปรูปคาตีผู้เข้าไปฆ่าซึ่งสัตว์อื่นโดยปกติปัปปชิโตชื่อว่าเป็นบรรพชิตโหติย่อมเป็นณหามิได้ขึ้นมานะครับปุคโลอันว่าบุคคลวิเหทยันโตตรงนี้นะครับผู้เบียดเบียนอยู่ปะรังสัตตังซึ่งสัตว์อื่นสมโนชื่อว่าเป็นสมณะโหติย่อมเป็นณหามิได้เข้ามานะครับอนุปวาโท อันว่าการไม่เข้าไปกล่าวร้ายด้วยขึ้นจะเข้ามานะครับอนุปคาโตจะอันว่าการไม่เข้าไปฆ่าด้วยปาติโมกเขจะสังวโรอันว่าความสำรวมในปาติโมกข์ด้วยมัตตัญญุตาอันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้รู้ซึ่งประมาณภัตตัสมิงจะในภัตด้วยสยนาสนังอันว่าที่เป็นที่นอนและที่เป็นที่นั่งปันตังจะอันสงัดแล้วด้วยอาโยโค อันว่าความเพียรเป็นเครื่องประกอบยิ่งอธิจิตเตจะในอธิจิตด้วยเอตังฉัพพิทะกัมมังขึ้นมานะครับอันว่ากรรมมันมีอย่างหกนั่นศาสนังเป็นคำเป็นเครื่องสอนพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าขึ้นมาตรงนี้นะครับอกุศลธรรมสะซึ่งอกุศลธรรมสัพพสะทั้งปวงอิติดังนี้ตถะปะเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปะทัสสะแห่งบทว่าสัพพปาปัสสะอิติดังนี้กุศลสะอุปาทนังอันว่าอันยังกุศลให้เกิดขึ้นหากมีพัดตัวนี้นะครับด้วยอำนาจวาจกตัวนี้นะยุปัจจัยตัวนี้นะครับปัฏฐายะจำเดิมนิคมนะโตแต่อันออกไปยาวะเพียงไรอรหัตตมัคคาแต่อรหัตตมัคจะเอวะด้วยนั่นเทียวอุปาทิตัสสะภาวนาจะอันว่าอันยังกุศลอันอันตนให้เกิดขึ้นแล้วให้เจริญแล้วด้วยอุปสัมปทาอิติชื่อว่าอุปสัมปทาอิติตัวนี้นะครับให้แปลชื่อว่าอุปสัมปทาเพราะอยู่ในรูปของคาถาอยู่นะครับอัตโนจิตตัสสะโวทาปนังอ่านว่าอันยังจิตของตนให้ผ่องแผ้วนิวารเนหิจากนิวรณ์ทั้งหลายปัญจหิห้าอิติชื่อว่าสจิตตปริโยทปนังอันนี้ก็คือเป็นประธานในคาถานะครับแล้วก็มาแปลในรูปของการตั้งอัดจึงไม่ต้องตั้งอัดท่านให้แปลอิติตัวนี้แปลว่าชื่อว่านะครับเพราะตัวนี้เป็นประธานอยู่ในคาถามาแล้วนะครับอัตโถอันว่าอัตว่าขึ้นตั้งอัดตรงนี้นะครับอายังวาจาอันว่าวาจานี้อนุสิทธิเป็นพระวาจาเป็นเครื่องพร่ำสอนสัพพพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งปวงทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าเอตังพุทธานะสาสนังอิติดังนี้อัตโถอันว่าอธิบายว่าขึ้นมานะครับขันตินามะชื่ออันว่าความอดทนตีติกขาสังขาตาอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าความอดกลั้นเอสานั่นยาใดอิทังอธิวาสนะคมนังนะครับขึ้นมานะครับอ่านว่าความอดทนคือความอดกลั้นนี้ตะโป เป็นตบะปะระมังอย่างยิ่งคือว่าอุตมังอย่างสูงสุดไขปรมังมหาอุตมังนะครับไขมหาเข้าไปนะครับศาสเน ในศาสนาอิมัสสมิงนี้โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ปะทัสสะแห่งบทว่าขันติอิติดังนี้เป็นต้นก็คือมีข้อความยาวต่อไปอีกนะครับจึงขึ้นอัตโถอันว่าอธิบายเข้ามาอัตโถอันว่าอัตว่าขึ้นมานะครับพุทธาอันว่าท่านผู้รู้ทั้งหลายตโยสามอิเม เหล่านี้อิติคืออิติศัพท์ตัวนี้นะครับแล้วก็คือพุทธาจะอันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยปัจเจกพุทธาจะอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยอนุพุทธาจะอันว่าพระอนุพุทธะทั้งหลายด้วยวะทันติย่อมเรียกนิพพานังซึ่งพระนิพพานอิติว่าอุตตมังเป็นคุณชาติสูงสุดอิติดังนี้อิติดังนี้ตรงอัตโถนี่นะครับคาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่านิพพานังปรมังวะทันติพุทธาอิติดังนี้อัตโถนะครับอ่านว่าอัตว่าปุคโลนว่าบุคคล อุปหานันโตผู้เข้าไปฆ่าอยู่คือว่าวิเหเถนโต ผู้เบียดเบียนอยู่ไขอุปหานันโตไปหาวิเหเถนโตนะครับปรังสัตตังซึ่งสัตว์อื่นปหารณวัตถุหิด้วยปหารณวัตถุทั้งหลายปานิอาทีหิมีฝ่ามือเป็นต้นปรูปคาตีชื่อว่าผู้เข้าไปฆ่าซึ่งสัตว์อื่นโดยปกติปรูปคาตีที่แปลว่าชื่อว่าเพราะมีศัพท์ที่เป็นอันตะปัจจัยอยู่ข้างหน้านะครับปัปปชิโตนามะชื่อว่าเป็นบรรพชิตโหติย่อมเป็นนะหามิได้อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่านะหิปัปปชิโตอิติดังนี้นิบาตสองตัวท่านไม่ได้นับรวมนะครับตัวนี้นับคำว่าปัปปชิโตตัวเดียวจึงขึ้นคำว่าปทัสสะเข้ามาอัตโถขึ้นมาตรงนี้นะครับอันว่าอาจว่าปุคโลนว่าบุคคล วิเหทยันโตเบียดเบียนอยู่ปรังสัตตังซึ่งสัตว์อื่นวุตตะนเยนะเอวะตามในแห่งคำอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วนั่นเทียวสมโนปิแม้ชื่อว่าเป็นสมณะโหติย่อมเป็นนะเอวะหามิได้นั่นเทียวอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าสมโน อิติดังนี้อนุปวาทนางจะเอวะอันว่าอันไม่เข้าไปกล่าวร้ายด้วยนั่นเทียวอนุปวาทาปนัญจะอันว่าอันไม่ยังบุคคลอื่นให้เข้าไปกล่าวร้ายด้วยอิติชื่อว่าอนุปวาโทชื่อว่าอนุปวาโทนะครับอิติตรงนี้แปลว่าชื่อว่าเพราะว่าอันนี้มีในคาถาท่านแปลเป็นประธานจึงต้องแปลเข้านะครับอนุปคาตนังจะเอวะอันว่าอันไม่เข้าไปฆ่าด้วยนั่นเทียวอนุปคาตาปนัญจะอันว่าอันไม่ยังบุคคลอื่นให้เข้าไปฆ่าด้วยอนุปคาโตอิติชื่อว่าอนุปคาโตอัตโถอันว่าอัตว่าขึ้นมานะครับเชตกะสีเลในศีลอันเจริญที่สุดอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าปาติโมกเขอิติดังนี้ปิทนังอันว่าอันปิดสังวโรอิติชื่อว่าสังวโรนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับมันยุตะภาโว อันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้รู้ซึ่งประมาณคือว่าไขไปนะครับปมาณชานะนังอันว่าอันรู้ซึ่งประมาณมัตตัญญุตาอิติชื่อว่ามัตตัญญุตาอัตโถอันว่าอาจว่าวิวิตตังอันสงัดแล้วอิติดังนี้ปะทัสสะแห่งบทว่าปันตังอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าอธิกะจิตเต ในจิตอันยิ่งอัฏฐสมาปฏิสังขาเต อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าสมาบัติ8อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าอธิจิตเตอิติดังนี้ปโยคะกรณังอันว่าอันกระทำซึ่งความเพียรเป็นเครื่องประกอบอโยโคอิติชื่อว่าอาโยโคอัตโถอันว่าอาจว่าเอตังฉัพพิทะกัมมังขึ้นมานะครับอันว่าการมันมีอย่างหกนั่นศาสนังเป็นคำเป็นเครื่องสอนพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายสัพเพสังทั้งปวงโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าเอตังอิติดังนี้หิก็สีลังอันว่าศีลวาจสิกังอันเป็นไปในวาจาภควตาขึ้นมานะครับอันพระผู้มีพระภาคเจ้ากะติตังตรัสแล้วอนุปวาเทนะด้วยการไม่เข้าไปกล่าวร้ายเอถะคาถายังในพระคาถานี้สีลังอันว่าศีลกายิกังอันเป็นไปในกายภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้ากะติตังตรัสแล้วอนุปคาเตนะด้วยการไม่เข้าไปฆ่าเอถะคาถายังในพระคาถานี้ปาติโมกขะสีลังจะเอวะอันว่าศีลคือพระปาติโมกข์ด้วยนั่นเทียวอินทริยสังวรังจะอ่านว่าความสำรวมซึ่งอินทรีย์ด้วยภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้ากะทิตังตรัสแล้วอิมินาวจเนนะด้วยพระดำรัสนี้อิติว่าปาติโมกเขจะสังวโรอิติดังนี้อาชีวะปริสุทธิจะเอวะอ่านว่าความบริสุทธิ์แห่งอาชีพด้วยนั้นเทียวปัจจยสันนิสิตะสีลังจะอ่านว่าศีลอันอาศัยพร้อมแล้วซึ่งปัจจัยด้วยภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้ากะติตังตรัสแล้วมัตตัญญุตายะด้วยความเป็นแห่งบุคคลผู้รู้ซึ่งประมาณสัปปายะเสนาสนังอันว่าเสนาสนะอันเป็นสัปปายะภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้ากะติตังตรัสแล้วปันตะเสนาสเนนะด้วยเสนาสนะอันสงัดแล้วสมาปติโยอันว่าสมาบัติทั้งหลายอัฏฐะแปดภควตา อันพระผู้มีพระภาคเจ้ากะทิตาขึ้นมานะครับตรัสแล้วอธิจิตเตนะด้วยอธิจิตสิกขาอันว่าสิกขาทั้งหลายติโสปิแม้สามกะทิตาภควตาเอวะเป็นสิกขาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วนั่นเทียวอิมายะคาถายะด้วยพระคาถานี้เอวังด้วยประการฉนี้อิติดังนี้แลนะครับตัวกติตาตัวนี้บังคับให้แปลว่าเป็นเพราะโหนติตัวนี้นะครับเป็นวิกติกตาในโหนตินี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งสำหรับนักศึกษานะครับที่ได้เรียนไปแล้วตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจก็กลับทบทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ให้นักศึกษาทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในธรรมจงทุกท่านเทอญ